รุ่นนี้เนี่ยกระจกพับอัตโนมัติเองด้วยนะ เป็น keyless นะคะนี่เห็นว่าแค่มือล้วงเอง หรูหราหมาเห่านะคะไฮโซมาก ขับรถทางไกลบ่อยๆ เครื่องพันแปดลินว่าโอเคเลย เพียงพอต่อการใช้งาน คือขับไม่เหนื่อยขับสนุกแน่นอนนะคะ ชอบอ่ะ ฉันหลงรักเธอ อยากซื้อขับเองนะเนี่ยที่พูดนะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับไอรีรีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ไอรีนนะคะ มีรถสภาพแบบน้องๆ ป้ายแดงเลยนะ เป็นรุ่น HONDA CIVIC 1.8 EL ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว Minor Change แล้วด้วยของรุ่น Civic เอฟ ซี เขานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ สำหรับคันนี้นะคะ ไฟก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ มีไฟ Daytime Running Light และไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ด้วยนะ และที่สำคัญมันเป็นตัวท็อปของรุ่น หนึ่งจุดแปด สีเทาสวยมากนะ ตัว change แล้วเนี่ย ส่วนล้อนะคะก็จะเป็นล้ออัลลอยล้อแม็กเนี่ยถ้าเป็น minor change แล้วล้อแม็กเขาจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าตัวยังไม่ change นะมันจะเป็นล้อสีดำนะคะ ตัดเป็นก้านลายๆนะคะเดี๋ยวนะ ยางปี ยี่สิบ นะ ซีรีส์ยางอยู่ไหนเนาะนี่เลย สองหนึ่งห้า นะคะ ห้าสิบห้า อาร์ สิบหก เป็นยางดันลอปด้วยจะบอกว่าใช้ได้อีกยาวๆเลยนะ โอเคนะคะไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมารุ่นนี้เนี่ยกระจกพับอัตโนมัติเองด้วยนะ เป็น keyless นะคะนี่เห็นว่าแค่มือล้วงเอง คือเปิดได้แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวก่อนอ่ะมันยังต้องแบบว่าคอยกดอยู่นะคะเนี่ยเห็นไหมแค่นี้เองก็ล็อก หรูหราหมาเห่านะคะไฮโซมากมาดูด้านหลังกันบ้าง นี่เลยนะคะสำหรับด้านหลังเนาะไฟก็สัญลักษณ์ตัว C เลยของเจ้า Civic เอฟ ซี เขานะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะไล่ฟ้ามีกล้องถอยหลังนะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุด ด้านล่างเนี่ยก็จะคาดกับโครเมียม ถือว่าสวยงามมากเลยนะ ยิ่งเป็นสีเทาแบบนี้แล้วด้วยนะคะ โอเค อ่ะมาดูที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกันบ้าง นี่เลยนะคะ ถือว่าให้มากว้างขวาง เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้เลยสองใบเนี่ยนะ รถนะคะเดิมๆเลยนะเนี่ยให้ดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆนะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ อ่ะ มาดูอันนี้นะคะ ด้านล่างกันบ้าง มีนะคะชุดยางอะไหล่นะคะ แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงบล็อกล้อต่างๆนะยังอยู่ครบตัวถังด้านล่างนะคะ ตัวถังเดิมนะเห็นไหม โอเค ส่วนเรื่องพลังงานเชื้อเพลิงนะคะ ของคันนี้ก็เติมได้หมดเลยเบนซิน อี แปดห้า อะไรอย่างเงี้ย เก้าหนึ่งเก้าห้า เติมได้หมดเลยนะมา เห็นปะฝั่งนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ปลดล็อกแล้ว มาดูแผ่นเพจกันนิดนึง นี่นะคะก็จะเป็น Honda Automobile ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสตัวถังรหัสเครื่องยนต์นะอ่ะอ่ะไหนๆก็เปิดแล้วให้ดูรอยน็อต จะบอกว่าใหม่นะเห็นปะรอย marking color จากโรงงานน่ะยังอยู่เลยนะคะเนี่ยเห็นปะ น็อตเดิมๆเนี่ยแก้มเดิมๆคือสวยมากคันนี้ สวยแบบตะโกนไปเลย โอเคเดี๋ยวเราไปชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันไปค่ะ นี่ให้ดูก่อน ความสวยงามของห้องเครื่องนะคะ นี่เบ้าโช้คเดิม รอย marking color ยังอยู่เนี่ย ตามจุดต่างๆ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะจ๊ะ นี่เห็นไหม รอยเนี่ยให้ดูรอยเม็ดอาร์คมันจะต้องคมๆกลมๆแบบนี้เลยนะคะ คือรถเนี่ยไม่เคยมีชนมาเลย สวยมากฝากระโปรงอ่ะดูรอยตะเข็บ ตะเข็บก็สวย เบ้าโช้คก็สวยเนี่ยเห็นไหม รอยจุดแต้มต่างๆที่ออกมาจากโรงงานก็ยังอยู่นะคะ คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ ให้ ซีซี มาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ได้แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเลย โอ้โห ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะคะ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีครอบครัวหรือขับรถทางไกลบ่อยๆ เครื่อง พันแปดร้อย ลินว่าโอเคเลย เพียงพอต่อการใช้งาน คือขับไม่เหนื่อยขับสนุกแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันดีกว่าไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของเขาแล้วนะคะ ก็จะบอกว่าคันนี้ เอาสภาพก่อนละกันนะ ก่อนไปออปชั่น ให้ดู ใหม่มากแม่ ใหม่ขนาดนี้ นึกว่าป้ายแดงกลิ่นรถคือหอมมากใหม่จริงเอาดู ให้ดูเบาะมีพรมกระดุมให้แล้วเห็นไหมไฟส่องเท้าสวยมาก แม้กระทั่งแบบว่าเนี่ยหลังคาเนี่ยเห็นไหม คือแบบสะอาดแบบสะอาดจริงๆอ่ะเนี่ยให้ดูความสะอาดรถใหม่คือแทบไม่ได้ใช้เองนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์จะอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าคุ้มนะ ดูใหม่ทุกตรงอ่ะไม่รู้จะติอะไรเลยกับสภาพนะคะ ถ้าตีสภาพโดยรวมอ่ะลินให้เอาไปเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลขไมล์ขยับนะ มีการใช้งานมาบ้างแล้ว เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันบ้างนะอ่ะอย่างแรกเดี๋ยวให้ดูกุญแจกันนิดนึงนี่ หน้าตากุญแจนะคะ ก็สามารถสั่งสตาร์ทรถจากด้านนอกได้ด้วยเดี๋ยวลองให้ดูอ่ะสำหรับด้านนี้นะคะก็จะมีเป็น Push Start นะ นี่เลย นี่นะคะก็จะเป็นระบบ Push Start นะ ฝั่งนี้นะคะก็กระจกสามารถปรับพับไฟฟ้าได้นี่เห็นปะ สมมุติว่าเรากดนะคะ กระจกเขาก็จะพับอย่างนี้เลยนะ อ่าปลดล็อกปลดล็อกนะคะ ล็อกกระจกนะคะ แล้วตัวนี้นะ เวลาเราเปิดนะคะ ฝาท้ายนะที่เปิดจะอยู่ตรงนี้นะ นี่เห็นไหมมองเห็นปะนี่นะคะ ก็สามารถกดได้เลย ฝากระโปรงด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกการลื่นไถลนะคะ ขึ้นอยู่เราจะเปิดตัวนี้นะมีระบบ Honda Lane Watch มาด้วยนะคะ ก็จะจิ้มก็ได้หรือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะทำงานอัตโนมัติของมันเนี่ยเห็นปะมันก็จะไปแสดงผลที่หน้าจอเลย อ่ะนะคะ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะ มี multifunction นะคะแล้วก็มี cruise control มาให้ด้วยนะ ก็เพียงพอต่อการใช้งาน ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีหมด ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ จะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะ ก็สามารถนี่เลยระบบต่างๆนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ทุกรุ่น รวมทั้งถ้าใครแบบใช้ iPhone ก็จะรองรับ Apple CarPlay ด้วย หรือระบบ Android ต่างๆเนี่ยเห็นไหมมีครบหมดเลยนะคะ ก็สามารถสั่งการได้นะคะ จากหน้าจอทัชสกรีนอ่ะ สมมติกดอ่ะ นะคะ หรือนะคะเป็นปุ่มกดตรงนี้ก็ได้อ่าหรือ จะกดตรงนี้ก็ได้นะคะ ในกรณีที่แบบว่าเนี่ยอ่ะเพลงมาแล้วเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ขออนุญาตเบาก่อนนะคะ นี่เลยก็สั่งการได้ทั้งหมด สาม ช่องทางเลย ส่วนแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะ นี่เห็นไหม เขาก็จะแสดงผลที่หน้าจออย่างงี้อุณหภูมิอ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะกดตรงนี้ก็ได้ นี่เลย อันนี้ก็คือใช้มือแบบว่าอ่ะอยากให้มันออกข้างเท้าทั้งก็จิ้มได้เลย เอ ซี สามารถปิดเปิดจากตรงนี้ได้เลย คือไฮโซโก้เก๋มาก ครบครันอะแล้วใช้งานง่ายนะคะ ใช้งานไม่ยากเลยสบายมากเลย อ่ะไล่มาดูด้านล่างกันต่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางของนะ ก็อาจจะวางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนไว้ชาร์จแบตนะ เพราะข้างล่างเนี่ยมันจะมี เนี่ยอ่ะมองเห็นไหม ข้างล่างนะคะ ก็จะมีช่อง power outlet นะคะ ฝั่งนี้กับอ่าช่อง port ยู เอส บี นะคะ ฝั่งนี้เห็นไหม เห็นแล้วเนาะ โอเค นะคะ ส่วนเกียร์ตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะ อ่า มีเบรกโฮนะคะ มี อ่า เบรกไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานง่าย มีโหมด Econ ด้วยรักโลกนี่ เห็นไหม ถ้ากดปุ๊บ มันจะแสดงผลที่หน้าจอเห็นไหม อันนี้ off on เห็นปะ Econ ก็คือแบบโหมดพลังงานแบบช่วยเหมือนปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาได้น้อยรักโลกอะแต่ว่าก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะคะ แต่ว่าอัตราเร่งเนี่ยก็อาจจะอืดกว่าเดิมนะคะ อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องวางแก้วสองช่องนะคะ แต่ถ้าเราแบบไม่ใช้อ่ะเราก็สามารถเอาออกมาได้นะ แล้วก็ตรงนี้พักแขนอ่ะ นี่เลยนะคะ พักแขน แล้วก็มีพอร์ต ยู เอส บี ก็คือพอร์ต ยู เอส บี เยอะมากเลยนะ จะชาร์จแบตตรงไหนก็คือได้แบบ เอาเลยแล้วแต่เลือกสรรเลยนะจ๊ะ นะคะ นี่เลื่อนได้ นะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ส่วนเบาะนะคะ เบาะของคันนี้อ่าเป็นเบาะหนังนะคะ มีรูระบายอากาศด้วยเห็นไหม ส่วนตัวเป็นคนชอบเบาะของ Civic เอฟ ซี นะ เพราะว่านั่งสบาย ชอบมากเลย คือคิดว่าถ้าคนที่ใช้รถทางไกลบ่อยๆอ่ะ ลินว่าตอบโจทย์ มันนั่งเนี่ยวัสดุค่อนข้างนุ่มนะคะ แล้วนั่งสบายมีรูระบายอากาศไม่ร้อน นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะ นี่เห็นปะปรับได้หมดเลยนะคะ จะขึ้นจะลงจะซ้ายจะขวา อ่า นี่เลยเห็นไหม ง่ายมาก ชิลๆ สบายๆเลยนะคะ ก็ ถือว่าตอบโจทย์ต่อการใช้งานใครที่มองหาอยู่ว่า Civic เอฟ ซี ก็ตอบโจทย์นะ หรือแบบคนที่แบบ อาอาจจะแบบพนักงานบริษัทเงินเดือนสักประมาณแบบ มีสองหมื่น up อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จบอะคันเดียวลินว่าเพียงพอต่อการใช้งาน คือไม่ใช่ segment เล็กเกินไป หรือไม่ใช่ segment ใหญ่เกินไปนะ เดี๋ยวเราลองไปนั่งดูด้านหลังกันบ้างไปค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ภายในห้องโดยสารตอนหลังแล้วนะ ก็นี่เลยเบาะสีเบจนะคะ อ่าผมกระดุมนะคะ มีช่องวางแก้วสองช่องด้านหลังนะ ก็มันก็ ก็ไม่รู้จะติอะไรดีนะคะ โดยส่วนตัวนี้ก็ว่ามันก็นั่งสบายดีนะ แต่ว่าก็สองคนแหละกำลังดีสามคนก็จะอึดอัดเกินไปนะ แต่ว่าเข็มขัดนิรภัยเนี่ยจริงๆเขาก็มีให้ครบสามจุดเลยนะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้เลยพ่อแม่ที่มีลูกๆนะคะ น้องๆหนูๆก็ติดตั้งคาร์ซีทได้สบายๆเลย เดี๋ยวนะคะ พาไปทดลองขับกันก่อนนะคะ ไปค่ะก็ขออนุญาตเลี้ยวก่อน อ่า นี่เลย นี่อาลืมให้ดูเมื่อกี้ Honda Lane Watch ทำงานเห็นไหม ก็คือเวลาเราเลี้ยวมันก็เป็นจุดอับสายตานะคะ ก็ช่วยได้ อ่ะลอง อัตราเร่งรอบต้น นะคะ ก็ถือว่า เรื่อยๆ แต่ก็ใช้ได้อยู่แหละเนี่ย ถ้าเราเร่งอ่ะ มันก็ตามเท้าเราอยู่นะคะเนี่ย เห็นไหม ถึงแม้ว่าดูรถ body ใหญ่แต่ว่าก็ <laughs> มุดได้เหมือนกันนะเหมือน Civic เอฟ ซี มันช่วงล่างมันดีอ่ะ มันเกาะถนนน่ะ อ่านี่เบรกนะคะ เบรกก็ดี ช่วงล่างไม่มีอะไรเลยอะแล้วก็พวงมาลัยไวกับไวมากเลยนะ เนี่ยดู พวงมาลัยไวนะคะ แต่ช่วงล่างดีถือว่าสมรรถนะช่วงล่างเนี่ยดีค่อนข้างเกาะถนนเลย ไม่โยนเลยเนี่ยเห็นไหมหรือว่าสายมุดน่าจะตอบโจทย์นะ ถึงแม้รถเครื่องใหญ่นะ เออ ดี ดีอีกแล้วนะคะ ดีจริงๆ ชอบอะ่ะ ฉันหลงรักเธอ อยากซื้อขับเองนะเนี่ยที่พูดนะ <laughs> เบาไม่ได้รู้สึกอื้ออะไรเลย ก็เดี๋ยวเราไปสรุปราคาค่าตัวกันหน้ารถนะคะ ไปค่ะ ค่ะก็หลังจากนะคะที่ไอรีนพาทุกคนนะ ดูภายนอกภายในนะคะเราก็ลองทดลองขับกันแล้วนะ ก็สรุปกันอีกครั้งค่ะกับรุ่นนี้นะ Honda Civic 1.8 EL ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัว Minor Change หรือว่าเรียกว่า Civic เอฟ ซี นั่นเองนะคะ สีเทาสวยๆแบบนี้นะ ของเรานะคะขายอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าดูมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะลดทันทีเลย สองหมื่น บาทเหลือเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญคันนี้นะ ผ่อนเบาๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นิดๆนะคะ ก็ผ่อนได้ยาวนาน แปดสิบสี่ งวดเลยนะ ก็ถ้าใครสนใจมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ก็ลองทักมาสอบถามไอรีนดู หรือถ้าอยากจะเข้ามาชมตัวจริงนะคะ ก็เข้ามาได้ที่เต็นท์บิ๊กคาร์เลยนะคะ ตั้งอยู่ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ก็ถ้ามาไม่ถูกก็สามารถโทรสอบถามไอรีนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก เก้า สาม หก สาม เลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ฝากเต็นท์บิ๊กคาร์แล้วก็รถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ก็พูดจาผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.